นี่นี่คืออะไร เนี่ยก็คือตัว ตะกรันที่มันอยู่ในตัว Heat Exchanger ที่เราล้างเมื่อวานบางทีเนี่ยมันจะมีเนี่ยมีทั้งส่วนอะไรที่มันอยู่รอบๆที่มัน เคลือบอยู่ภายในท่อก็หลุดออกมา แล้วสังเกตเห็นสังเกตดูนะ ไอ้พวกนี้มันคือ เนี่ยมันเป็นหินปูนนะมันเป็นหินปูนมันเป็นหินปูนมันเป็นหินปูน ก็ดูลักษณะนะครับมันจะมี หลากหลายเนื้อมันขึ้นอยู่กับน้ำชนิดของน้ำของเราด้วยนะครับว่าน้ำของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง น้ำเนี่ยต่อให้เรามีการทำให้ดูแลสะอาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอ พอเราใช้งานไปเรื่อยๆพอเราใช้ในระบบระบบมีการหล่อเย็นพอเราหล่อเย็นพอไอ้ไอ้ ไอ้น้ำมันเลยพอไอ้น้ำเลยปุ๊บไอ้ตัว ความ เข้มข้นของน้ำมันมัน มันเปลี่ยนไปพอความเข้มข้นของน้ำมันเปลี่ยนก็เกิดการตกตะกอนก็เกิดเป็นตะกรันนะครับ